บทนำหนึ่ง ไอแซค ได้อ่านปรัชญาบางอย่างศึกษาวิชาเลือกบางอย่างดูโฮไฮและแม้กระทั่งเข้าสู่วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต ซึ่งเขารู้สึกอายที่จะหางานทำโดยไม่มีปริญญาเอก เขารู้สึกว่าเขาเป็นมังกรที่รู้หนังสือและรอบคอบ เรื่องย่อนวนิยายเดินทางสู่โลกที่พลังวิญญาณฟื้นคืนชีพ สัตว์ดุร้ายกำลังเดือดดาลและความสามารถเพิ่มขึ้นคนอื่นควบคุมเสียงฟ้าร้องและสายฟ้า ควบคุมเปลวไฟยักษ์ที่กลับชาติมาเกิดการเกิดใหม่ด้วยแขนขาที่ขาด การเทเลพอร์ตกระแสจิตทำนายอนาคต ไม่ดีเลย และฉันจะ เรื่องย่อนวนิยายเมื่อเธอตื่นขึ้นแอนจิวิวแต่งตัวเป็นหญิงที่ถูกทอดทิ้งบนภูเขาพร้อมกับขวดน้ำมันสองขวด และมีหลุมเลือดตกลงมาบนหัวของเธอ ข้าวในกระสอบเหลืออยู่ไม่กี่เมล็ด ฉันขุดผักป่ามาห่อท้องทุกวัน เด็กหิวมากจนผอมเท่านั้นยังไม่พอยังมีผู้หญิงแสนดีคนหนึ่งที่หลอกเธอให้ขายลูกชาย และถ้าเธอไม่ขายเธอจะจับมัน เรื่องย่อนวนิยายการแนะนำเป็นเรื่องยากโปรดลองเชนเฟง เซเลสเชียลทราเวเลอร์ ออร์ดินารีทาเกอะเว นีออนไฮสคูลสติวเดน อัปเกรดระบบสาเหตุสำเร็จแล้วและระบบทาเกอะเวถูกโหลดแล้วประชากร อยู่ๆก็รู้สึกว่าแรงลดลงนี่คือการย้อนกลับที่เพิ่มขึ้นในตำนานหรือไม่ กำลังจัดส่งระบบ วิญญาณเจตภูตปรากฏขึ้นที่เอเกเกียแมนชั่นที่อยู่ เอ็กซ์ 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 คำขอ ส่งวิญญาณวิญญาณออกไปจากเอเกเกียแมนชั่นคำพูด ไม่มีคุณยอมรับคำสั่งหรือไม่รางวัลการส่งคำสั่งซื้อสำเร็จ กล่องเก็บอาวุธ ปริมาตร ห้า ลูกบาศก์เมตร ปืนไรเฟิลอัตโนมัติ เอ อาร์ สิบห้า กระสุน เอ็ม แปดร้อยห้าสิบห้า เอ หนึ่ง ห้าร้อย นัด เงินสดบางส่วน เอรี่ สวามูระ ลูกสาวของอดีตนักการทูตอังกฤษในนีออนถูกลักพาตัวไปที่อยู่คือ เอ็กซ์ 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 คำขอ รับรองความปลอดภัยของตัวประกันที่เป็นเป้าหมายและพาพวกเขาออกไป หมายเหตุ ใส่ผักชีเพิ่มและไม่ต้องใส่ต้นหอม คุณยอมรับคำสั่งซื้อหรือไม่ รางวัลสำเร็จสำหรับการส่งคำสั่ง ความสามารถในการย้อนเวลากลับไป ห้า วินาที วันละครั้ง ปืนพกเบเรตต้า เอ็ม เก้าสิบสอง เอฟ กระสุนปืนพกขนาด เก้า เอ็กซ์ สิบเก้า มิลลิเมตร สามร้อย นัดและเงินสดจำนวนมาก เรื่องย่อนวนิยาย เรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางผ่านอีกโลกหนึ่งโดยอาศัยความชำนาญและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆด้วยประสบการณ์ตับบทสรุปนวนิยาย นวนิยาย ฮะ มีแผงข้อมูลหรือไม่ มาระเบิดมันกันเถอะ นี่เป็นเรื่องราวของนักเดินทางที่กลายเป็นช่างซ่อมบำรุงในโรงเรียนศิลปะการต่อสู้และเริ่มฝึกฝนจากยิกิฮวย เรื่องย่อนวนิยายบิวเชียนข้ามมาที่ God's Domain แล้วเพิ่มระบบการสร้าง เรื่องย่อนวนิยาย ห้าสิบ ปีก่อนโลกเชื่อมต่อกับโลกใหม่ที่ว่างเปล่า และชาวโลกทุกคนสามารถเข้าสู่โลกใหม่นี้ได้ ในโลกใหม่ที่ว่างเปล่านี้ตราบใดที่ไม่มีสิ่งใดในโลกใหม่นี้ ไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพหรือทางทฤษฎี คุณจะได้รับรางวัลสูงสุดทุกประเภท อาศัยทฤษฎีที่มีอยู่ของโลกและสิ่งต่างๆนับไม่ถ้วน ผู้คนนับไม่ถ้วนบนโลกกลายเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ดิ้งขอแสดงความยินดีที่ได้รับเชิญเข้าร่วมการประมูลดอกจันดอกจัน เมื่อเชนมัง รู้สึกว่าเขาเกิดในยุคที่ไม่ถูกต้อง เสียงลึกลับก็ดังออกมาจากจิตใจของเขา เรื่องย่อนวนิยายเชิญเจ้นักเรียนที่มีผลการเรียนต่ำ ซึ่งมีโรคย้ำคิดย้ำทำเป็นระยะระยะท่องไปในโลกของผู้ประสบความสำเร็จระดับสูง สมุดบันทึกที่สามารถเปลี่ยนแปลงกฎและกำหนดความจริงได้ปรากฏขึ้นในใจของเขา จักรพรรดิ ดาบของฉันอยู่ที่ไหนเชิญเจ้ ฉันได้กำจัดสิ่งของประเภทเดียวกันและของเราก็หายไปด้วย หัวหน้ากองทัพ กระบี่สงครามของกองทัพข้าอยู่ที่ไหน เชิญเจ้ กระบี่สงครามของกองทัพเป็นอาวุธมาตรฐาน หลังจากดึงออกมาทั้งหมดก็เหลือเพียงอันเดียวในมือของฉัน ผู้เชี่ยวชาญ ฉันมีศาสตร์ลับที่สามารถเพิ่มพลังเป็นสองเท่าในทันทีเชิญเจ้ครุ่นคิดและเปลี่ยน สอง บนหน้าผากของเขาเองเป็น สาม บิ๊กบอสแห่งโลกต่างดาว ตราบใดที่สายเลือดของเรายังไม่ดับลง เราจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดไม่ช้าก็เร็วเชิญเจ้ลังเลเล็กน้อยและเขียนอักขระสามตัว สี่ร้อยสี่ หนังสือหลายร้อยล้านเล่มหายไปในพริบตา และอารยธรรมของมนุษย์ต่างดาวก็ถูกทำลาย วิญญาณของคุณออกจากร่างกายฉันมีกำแพงแยก คุณสามารถซ่อนฉันสามารถเปิดสถานที่คุณต้องขี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่บินได้สำหรับการเดินทาง ขอโทษนะ ฉันเดินทางได้ง่ายๆโดยเปลี่ยนพิกัด อะไรคุณคิดว่าฉันน่าเกลียด ฉันไม่กล้าเพิ่มคะแนนที่สมบูรณ์แบบ หลังจากเพิ่มเข้าไปฉันเกรงว่าคุณจะพบว่าฉันต่อต้านไม่ได้และควบคุมตัวเองไม่ได้ นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีที่ผู้ประสบความสำเร็จต่ำเปลี่ยนแปลงโลกที่มีอยู่และสร้างโลกใหม่ หนังสือเล่มใหม่จากผู้เขียนจาก Library of Heaven Path เรื่องย่อนวนิยายน้องสาวของชิยูเสียชีวิตและไม่ทราบสาเหตุการตาย ผู้ต้องสงสัยที่เป็นไปได้มากที่สุดคือแรนแบนอดีตแฟนสาวผู้ครอบครองทรัพย์สินและน้องสาวของชิเมื่อหกปีที่แล้วเมื่อแรนจิน ซึ่งไม่ทราบที่มาถูกน้องสาวของเขาพามาที่ประตูบ้านของชิชิยูรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ซ่อนความลับอันยิ่งใหญ่ไว้ในช่วงหกปีที่ผ่านมาพี่สาวของเธอมองว่าแรนจินเป็นสมบัติล้ำค่าดูแลเธอเลี้ยงดูเธอ และมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเธอแรนจินสวยเฉลียวฉลาดและดูไร้ที่ติยืนอยู่บนจุดสูงสุดของความสนใจของผู้คนและเป็นที่รักของผู้คนหลายพันคนเป็นที่รู้จักในนามพระคุณแห่งการสร้างสรรค์มีเพียงชิยู เท่านั้นที่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีจิตใจที่สกปรกภายใต้รูปลักษณ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ของเธอชิยูทิ้งทุกอย่างไว้ที่ต่างประเทศและกลับไปที่บ้านของชิ เธอสาบานว่าจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงของแรนจินยึดคืนทุกสิ่งที่ไม่ควรเป็นของแรนจินและล้างแค้นให้พี่สาวของเธอแรนจิน ฉันมีจิตใจที่สกปรกและความคิดชั่วร้ายของฉันก็แค่อยากจะมีคุณ ปีอุบายดับเอ็กซ์ปิดตาปีขึ้น เคียงตีอัง หนึ่ง วี หนึ่ง Double First Love อายุไม่เกินห้าปี ไม่ผิด ค่าสัวหุ้ยสมัยใหม่ ความรักและการฆ่า ใจจดใจจ่อ นิยายวิทยาศาสตร์ละเมิดหวานพะนะ ท่านไถ่บาปเลือด สุนัขเลือด สุนัขเลือด สุนัขแท็กเนื้อหา นิยายวิทยาศาสตร์ความรักที่เลือกได้ของสวรรค์และการฆ่าการใช้เหตุผลอย่างใจจดใจจ่อคำค้นหา ตัวเอก ชิยู แรนแบนตัวประกอบ ชิลี่ แอลยูซีอิง คิง ฉีทง อื่นๆ บทนำหนึ่งประโยค เต้นรำบนขอบของการล่วงละเมิด วัตถุประสงค์ เพื่อสำรวจความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดของการพัฒนาเทคโนโลยี